Bitget Exchange ชั้นนำระดับโลก สายเทรด สายออม มือใหม่ ห้ามพลาด
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา Investor Network จะมาแนะนำฟังก์ชันและเมนูที่มือใหม่ควรรู้ภายในแอปพลิเคชัน Bitget กันนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ผมอยากจะขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์และหากไม่เป็นการรบกวนเกินไป ผมอยากฝากเพื่อนๆกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วหากเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีบัญชีของ Bitget เพื่อนๆก็สามารถที่จะสมัครผ่าน คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ หรือจะสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ พร้อมกับรับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดโทเค็นสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ และพิเศษสุดๆสำหรับใครที่สมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน ก็สามารถที่จะเข้าร่วมลุ้นรับรางวัลสุดเจ๋งจากทาง Bitget โดยมีวิธีเข้าร่วมง่ายๆนะครับ เพียงเพื่อนๆสมัครผ่านลิงก์ของเรา จากนั้นทำการส่งเลข ยู ไอ ดี ของเพื่อนๆ ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ แค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลแล้วล่ะครับผม รีบหน่อยนะครับ รางวัลมีจำนวนจำกัด เรามาพูดถึงเนื้อหาหลักกันวันนี้ดีกว่านะครับ นั่นก็คือเมนูและฟังก์ชันที่มือใหม่ควรจะรู้ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับผม นั่นก็คือเมนูโปรไฟล์ของเรา ซึ่งจะอยู่ตรงมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับผม นี่กดเข้าไปได้เลย ในเมนูนี้นะครับ เราก็จะสามารถเช็ครายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับบัญชีของเรา ไม่ว่าจะเป็นชื่ออีเมลที่สมัคร หรือจะเป็นเลข ยู ไอ ดี ตรงนี้นะครับ แล้วก็การติดตั้ง ทู เอฟ เอ ด้วยเช่นเดียวกัน และหากเพื่อนๆคนไหนที่ติดตั้ง ทู เอฟ เอ ไม่เป็นนะครับ เราก็ได้ทำคลิปสอนไว้เป็นที่เรียบร้อย สามารถกดดูได้ที่ลิงก์ขวาบนตรงนี้เลยนะครับผม และกดกลับไปสักหน่อย ในหน้าต่างตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ยังสามารถตั้งค่าแอปพลิเคชันของ Bitget ได้ด้วยนะครับ โดยการกดมาที่รูปฟันเฟืองมุมบนขวาบนตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนภาษา เปลี่ยนสกุลเงิน แล้วก็เปลี่ยนธีมของแอปพลิเคชันได้เช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับก็คือแถบค้นหาตรงนี้นะครับ ซึ่งแถบตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใช้มันในการค้นหาเหรียญที่เพื่อนๆสนใจได้นะครับผม อย่างเช่นผมจะลองค้นหาเหรียญ บี ที ซี ผมก็ทำการพิมพ์ไปได้เลย นี่นะครับผม เขาก็จะแสดงขึ้นมาตรงนี้เลย ถัดมาข้างๆนะครับ เมนูตรงนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเมนูของการติดต่อทีมงาน support และเมนูของการแจ้งเตือนภายในแอปพลิเคชัน Bitget นั่นเองนะครับผม หากเพื่อนๆมีปัญหาการเติมเงินไม่ได้ หรือเติมเงินไม่เข้า หรือจะเป็นปัญหาอื่นที่เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Bitget เพื่อนๆก็สามารถที่จะมากดติดต่อทีมงาน support ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เลื่อนลงมาสักหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดสินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีภายในแอปพลิเคชัน Bitget นะครับ ขยับมาด้านขวาอีกหน่อยนึง ก็จะเป็นเมนูของการฝากเงินนั่นเองนะครับผม โดยหากเพื่อนๆสนใจที่จะฝากเงินก็ทำการกดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของการฝากเงินนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปสอนมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ สามารถกดดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผม กลับไปดูที่หน้าแรกกันต่อดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆเข้ามาในแอปพลิเคชัน Bitget แล้วไม่รู้ว่าฟังก์ชันที่เพื่อนๆสนใจมันอยู่ตรงไหน หรือว่าเพื่อนๆหามันไม่เจอนะครับ สามารถที่จะมากดค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยการกดไปที่คำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะโชว์ฟังก์ชันทั้งหมดที่ภายในแอป Bitget นั้นมีขึ้นมาที่นี่เลยนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกค้นหาเมนูที่เพื่อนๆสนใจในนี้ได้เลยนะครับผมหรือเพื่อนๆจะแก้ไขเมนูฟังก์ชันด่วนตรงนี้ก็ได้นะครับผมโดยการกดคำว่าแก้ไขตรงนี้ได้เลยแล้วก็อยากเพิ่มอันไหนก็กดบวกเข้าไปนะครับอยากจะเอาอันไหนออกก็ทำกดลบตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเสร็จแล้วก็กดยืนยันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อใหญ่กันต่อไปดีกว่านะครับนั่นก็คือหัวข้อของตลาดนั่นเองนะครับผมในเมนูนี้นะครับเพื่อนๆก็จะสามารถเช็คดูคริปโตทั้งหมดที่มีภายในแอปพลิเคชันของ Bitget ได้เลยนะครับผมโดยการกดมาที่คำว่าตลาดตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนหาเหรียญที่เพื่อนๆสนใจได้เลยนะครับโดยการกดคำว่าทั้งหมดตรงนี้ก่อนนะครับผมอ่าแล้วก็เลื่อนหาได้เลยนะครับหรือหากเพื่อนๆหาไม่เจอก็สามารถที่จะพิมพ์ค้นหาที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมและในตรงนี้เขาก็ยังแบ่งประเภทแยกย่อยไว้นะครับว่ามีเหรียญประเภทไหนบ้างนะครับหากเพื่อนๆสนใจเฉพาะเหรียญของเหรียญมีมนั่นเองเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดดูเฉพาะเหรียญมีมตรงนี้ได้นะครับผมหรืออยากดูเฉพาะเหรียญ เอ ไอ นะครับก็กดตรงคำว่า เอ ไอ ได้เลยเขาก็จะทำการแยกเหรียญแต่ละประเภทมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือการเทรดนั่นเองนะครับกดเข้ามาตรงนี้ได้เลยในหน้าตรงนี้นะครับถือว่าสำคัญสุดๆเลยนะครับเพราะตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราทำการซื้อขายแลกเปลี่ยน cryptocurrency นะครับโดยเราสามารถทำการเปลี่ยนเหรียญที่เพื่อนๆสนใจตรงนี้ได้นะครับกดเข้ามาเลยเพื่อนๆสนใจเหรียญไหนก็ทำการพิมพ์ค้นหาได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนวิธีการซื้อขายนะครับผมก็ได้ทำการสอนเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่เดิมตรงนี้เลยนะครับกดตรงนี้ได้เลยเมนูถัดมานะครับจะเป็นเมนู future นั่นเองซึ่งเมนูตรงนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมจะยังไม่แนะนำเพราะว่าตรงนี้นะครับจะค่อนข้างใช้งานยากนะครับแล้วก็ความเสี่ยงสูงนะครับผมสำหรับมือใหม่นี่ผมยังไม่แนะนำเลยนะครับงั้นเราจะข้ามไปก่อนละกันนะครับสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับนั่นก็คือเมนูสินทรัพย์ของเรานั่นเองนะครับรูปกระเป๋าตังค์ตรงนี้เลยทำการกดเข้าไปได้เลยครับผมซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นที่ที่เราใช้เก็บเหรียญ cryptocurrency ของเราทั้งหมดเลยนะครับจะมาอยู่ในที่นี่เลยและเขาก็จะทำการสรุปยอดไว้ให้ที่ตรงนี้เลยนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีหลายเหรียญนะครับมันก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้เยอะๆเลยนะครับอ่าหากเรามากดดูที่คำว่าภาพรวมนะครับในกระเป๋าใหญ่หนึ่งใบนะครับมันก็จะมีกระเป๋าย่อยๆอีกนะครับก็จะแยกออกเป็นกระเป๋า spot กระเป๋า future กระเป๋า earn แล้วก็กระเป๋าอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งในแต่ละกระเป๋านะครับเราก็สามารถที่จะแบ่งเงินของเรานะครับไปไว้ได้ทำให้ในแต่ละกระเป๋าอาจจะมีเงินไม่เท่ากันนะครับอย่างสมมุติตรงนี้กระเป๋า earn ของผมมีอยู่เก้าสิบเหรียญแต่กระเป๋า spot ของผมมีอยู่แค่สิบเหรียญนะครับแต่ถ้าเรามากดดูที่ภาพรวมนะครับนั่นก็คือเรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยเหรียญนั่นเองประมาณนี้นะครับผมเท่านี้เพื่อนๆก็น่าจะพอเข้าใจแอปพลิเคชัน Bitget มากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับและอย่างที่บอกไปนะครับหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมกับรับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยนะครับผมคำเตือน cryptocurrency และโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจจะสูญเสียเงินได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้ก่อนจากกันไปนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับและหากเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาหรือสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์พูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราทีมงาน Investor Network ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ